สวัสดีครับ ผมเกม Thanakon นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นกีต้าร์เพลงเบาะหลังรถไฟครับ เพราะ เริ่มมีหลายๆคนเริ่มขอให้ ทำแท็บบ้าง ขอคอร์ดบ้าง สอนเล่นบ้าง เพราะว่า จังหวะหรือว่า groove มัน ไม่ปกติเหมือนเพลงทั่วไปนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอออกตัวก่อนว่า ผมไม่ใช่มือกีตาร์ที่เก่งกาจเลยนะครับ และมีความรู้น้อยมากๆ แต่เพราะว่า ผมเป็นคน บันทึกเสียงเพลงนี้ ก็ต้องเป็นผมละ โอเค เรามาเริ่มจาก จังหวะนะครับ จังหวะหรือว่าแนวหรือว่าอะไรก็ตามที่เราเรียกกัน ผมเรียกว่ามันเป็นกึ่งกึ่งคันทรีเลยกันนะครับ จะว่าไปคันทรีจ๋ามันก็ ไม่เชิง เอาละ เริ่มได้ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้ทุกคน โหลดแอป Metronome มานะครับ โหลดฟรีครับ มีหลายแอปให้เลือกเลยโหลดฟรี และตั้งค่า tempo ประมาณ 110 110 นะครับ ทำไมถึงจะต้องมี Metronome เพราะว่า จังหวะ คันทรีมัน ผมคิดว่ามันเป็นจังหวะยก มันแปลกๆ ถ้าเกิดเรามี metronome เปิดควบคู่ไป น่าจะทำให้เรา อยู่ในกรอบได้ ดีขึ้นนะครับ เอาล่ะ ต่อไปมือขวาสำคัญมากนะครับ ปิดก่อนนะ มือขวาสำคัญมาก เราจะแบ่ง กีตาร์เป็น ครึ่งบนและครึ่งล่างนะครับ เราจะจำลองว่าครึ่งบนสายเบสเป็น กระเดื่อง กระเดื่องก็ ข้างล่างก็เป็น snare โต๊ะตึกโต๊ะนะครับ เอาละแบ่งคร่าวๆนะครับไม่ต้องดีดให้มันครบหรือว่าอะไรก็ได้ ดูมือขวานะครับ แล้วก็เราก็เปิด metronome ตามไปด้วย สังเกตไหมครับว่าผมจะแบ่ง ครึ่งบนและครึ่งล่าง ปึกแป๊บแป๊บแป๊บปึกแป๊บ เห็นไหมครับ เอาล่ะ ลองเปิด metronome นะครับ เอาละ พอเราได้ groove ปุ๊บ ได้มือขวาแล้วนะครับ ทีนี้จับคอร์ด เรื่องการจับคอร์ด เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าใครยังแกะคอร์ดไม่แม่น ลองไปดูใน TikTok ได้นะครับ TikTok ผมลงคอร์ดไว้ละ เอาล่ะ แล้วเรามาลองเล่น พร้อมกับเมโทรนอมนะครับ บวกคอร์ดด้วย จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนท่อนส่งต่างๆ หรือว่า ช่วงที่จะเปลี่ยนท่อน ผมจะสะบัดข้อมือ อย่างเช่น เห็นไหมครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าจะเล่นยังไงนะครับ แต่ว่า กรูฟหลักๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองร้องให้ฟังไหมครับ ว่ามันออกมาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่า เล่นกับเนื้อร้อง ปูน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  ปูนปูน เอาล่ะ ลองเป็นท่อน pre-hook บ้างนะครับ แต่เหงา ในวันเช้าเช้าถ้าฉันมีใครคงดี นั่งอยู่เบาะหลังแต่คนข้างกายไม่มี แต่อีกโบกี้มีเธอคนดีคนงาม ฮุกครับ ปูน ชึกชักชึกชัก ชึกชักชึกชัก เอาล่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกรายละเอียดหนึ่งนะครับที่ใส่ไว้ในเพลง นั่นก็คือเสียงของชึกชักชึกชัก ลองดูกันใหม่นะครับ ปูน ชึกชักชึกชักชึกชัก ชึกชัก ผมก็จะใช้การรูดสายเบสสายบนนะครับ ในเพลงจริงก็จะเป็นเบสจริงๆนะครับที่เล่นไว้ อันนี้ก็ใช้กีตาร์แทนก็ได้นะครับ ก็ช่วยเพิ่มสีสันในเพลงให้ได้มากขึ้นนะครับ ลองฟังใหม่นะครับ ปูน ชึกชักชึกชัก ชัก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  ตกหลุมรัก แต่ไม่กล้าบอก ชึกชัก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  ตกหลุมรัก แต่ไม่กล้าบอก หรือ ถ้าการแบ่ง ครึ่งบนครึ่งล่างมันลำบากใช่ไหมครับ ผมคิดว่าอยากให้เน้น ตรงข้างบนนะครับ อย่างเช่นบางท่อนใช่ไหมครับ ก็ อยากให้โดนแค่เฉพาะสัก 2-3 สายบนก็พอ แต่ครึ่งล่างเนี่ยเราสามารถกวาดได้ตั้งแต่สายนี้เลยนะครับ ตั้งแต่สายนี้เลยนะครับ กวาดลงไป อย่างเช่นแบบ เห็นไหมครับ เวลาสายบนผมจะดีดแค่ฝั่งบน แต่ว่าสายล่างเนี่ยจะกวาดหมดเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ได้หมดเลยนะครับ ถ้า ดีด ทั้งหมดพร้อมกันล่ะ โดยที่ไม่ต้องแบ่งบนล่างจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะฟังดู แปลกๆนิดหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบ่งสายบนสายล่าง อย่างที่บอกไปนะครับ กับการไม่แบ่ง เพราะฉะนั้น คันทรีน่าจะ แบ่งดีกว่านะครับ เพราะว่า เรามีกีตาร์แค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็กีตาร์ของเราเนี่ยจะแทนเป็นกระเดื่องกับ snare ก็ได้ ใช่ไหมครับ เราก็จะจำลองให้มันเป็นเครื่องเคาะอย่างหนึ่งด้วย เอาละครับ มีสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ ผมเป็นคนสอนไม่เก่งแล้วก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่ก็ คร่าวๆนะครับ ไม่ยากครับ ลองฝึกดูนะครับ อย่าลืมนะครับ เปิด metronome ก่อนนะครับ tempo 110 คือ tempo เพลงจริงๆของ เบาะหลังรถไฟนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะเริ่มจากช้าๆก่อนก็ได้นะครับ ค่อยๆลด tempo ลงไปเรื่อยๆ ค่อยๆลดความเร็วลงไป แล้วก็เมื่อเล่นได้แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นมา ตามความเร็วที่ต้องการ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นความเร็วเท่าผมนะครับ อาจจะช้ากว่าหรือว่า อาจจะเล่นเร็วกว่าก็ได้ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เอาละครับ ขอให้มีความสุขกับเพลงเบาะหลังรถไฟ ถ้าเล่นแล้ว อย่าลืมแชร์ แบ่งให้ดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แต่เหงา ในวันเช้าเช้าถ้าฉันมีใครคนดี นั่งอยู่เบาะหลังแต่คนข้างกายไม่มี แต่อีกโบกี้มีเธอคนดีคนงาม ปูน